ก็สวัสดีนะครับ วันนี้ก็มาชมสวนเหมือนเดิมนะครับ ทำไมนะครับปลูกฝรั่งไส้แดงกลายเป็นฝรั่งกิมจูไปได้ โอเค ไปดูกันเลยไป ต้องบอกงี้ก่อนนะครับว่าที่สวนนะครับปลูกฝรั่งสวนนี้ตรงนี้นะครับ ประมาณ สองถึงสาม ปีแล้วนะครับ ซื้อมาจากออนไลน์นะครับ จากแอปแอปหนึ่งแล้วกันนะครับ ช่วงนั้นต้องบอกว่ากิ่งพันธุ์ฝรั่งไส้แดงเนี่ยค่อนข้างจะสูงทีเดียวนะครับ เราก็ไปเห็นแอปตัวเนี้ยนะครับ ราคาค่อนข้างจะถูกนะครับ ถูกเกือบเป็นสิบเท่าเลยแหละนะครับ ก็เลยสั่งซื้อมานะครับ พอสั่งมาปลูกเสร็จแล้วพอเป็นหมากเป็นผลนะครับ พอเป็นลูกนะครับ อย่างเงี้ยนะครับ อย่างเงี้ยนะครับ นี่นะครับ เป็นกลับกลายเป็นฝรั่งกิมจูไปได้นะครับ เกิดจากอะไรนะครับ เกิดจากปัญหาอะไรเอ่ยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเฉาะให้ดูว่าปลูกฝรั่งไส้แดงทำไมเป็นฝรั่งไส้ขาวไปได้นะครับ เราเฉาะให้สุดคาต้นเลยนะครับ ลูกก็กำลังสวยกำลังกินนะครับกำลังกิน ให้ดู
อืม อร่อย
ทำไมนะครับปลูกฝรั่งไส้แดงนะครับถึงกลายเป็นฝรั่งไส้ขาวไปได้นะครับ นั่นเป็นเพราะว่าหนึ่งนะครับ เราไปซื้อมาจากแอปแอปหนึ่งนะครับ เนื่องจากเห็นว่าราคากิ่งพันธุ์นะครับราคาจะถูกนะครับ อย่างที่ผมบอกว่าถูกกว่า ที่เขาขายกันเกือบสิบเท่าด้วยกันนะครับ เราก็ซื้อมามาปลูกเสร็จแล้ว ประมาณปีหนึ่งมันก็เห็นผลนะครับ กลายเป็นฝรั่งกิมจูนะครับ เป็นฝรั่งกิมจู แต่ก็กินได้ครับ รสชาติกรอบหวานเหมือนกัน เป็นฝรั่งปลอดสารเช่นกันนะครับ ทีนี้การแก้ปัญหาที่สวนนะครับ ก็มีการ search หาข้อมูลตามแอปต่างๆนะครับ ของสวนเขาขายเองนะครับ เขาขายกิ่งพันธุ์เองเนี้ย แล้วก็ติดต่อเขาโดยตรงนะครับ ติดต่อเขาโดยตรงแล้วขอซื้อ มันจะได้ในราคาที่ค่อนข้างโอเค สอง มีความน่าเชื่อถือนะครับ ล่าสุดที่ผมซื้อนี่ของสวนค่อนข้างจะเชื่อถือได้เลยแหละนะครับ ตอนนี้รู้สึกว่าจะโด่งดังละนะครับ ติดต่อไปสายพันธุ์ไม่ค่อยมีละนะครับ มันบอกให้ต้องรอหน่อยอะไรเงี้ยนะครับ ก็เป็นสิ่งที่น่ายินดีนะครับสำหรับเจ้าของสวนท่านท่านนี้นะครับ ครับก็จบปัญหานะครับว่าทำไมปลูกฝรั่งไส้แดงกลายเป็นฝรั่งไส้ขาวไปได้นะครับ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับทุกท่านที่รับชมรับชิปนะครับ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ โอเคนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ ต่อดีกว่านะกำลังกรอบเลย อืม